สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมา เปิด แบ่งนะครับ แล้วก็จะทำการคะก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะทำการคะเนื้อนะครับ แล้วก็จะติดเลขนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ มีจำนวนหนึ่งร้อยลุ้นนะครับผมอันนี้ผมยกกลังมานะครับ เป็นเหรียญรูปเหมือนนะครับ รุ่นห้าแชะหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัด นครราชสีมานะครับผมเป็นเหรียญรูปเหมือนนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเหมือนขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะ โชว์ ให้ดูสักสามเหรียญนะครับ เป็น สัมมนาคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องนี้นะ แต่ในนี้ผมจะไม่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 ขอแกะยุ่งเกี่ยวนะครับผมก็คือให้ทุกท่านได้ ลุ้นกันมันๆนะครับผมอ่า ก็ได้ร่วมบุญด้วยนะ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอ พูดนะครับเกี่ยวกับ การปลูกเสกในพิธีนะครับผมก็ รุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่น ห้าแชะนะครับรูปเอ่อรูปเหมือนนะครับ รุ่นห้าแชะหลวงพ่อทอง ก็ปลูกเสก พิธีพุทธาภิเษกนะครับ วันที่สามสิบพฤศจิเอ่อพฤศจิกายนนะครับผม ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ไม่กี่วันนะครับผม ก็มีพระเกจินะครับห้ารูปร่วมปลูกเสกนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อทองนะครับเป็นเป็นประธานนะครับ แล้วก็หลวงปู่บุญมานะครับ ที่หลายคนได้ทราบนะครับผมก็ กระแสท่านก็แรงนะสำหรับหลวงปู่บุญมานะครับผมก็แล้วก็พระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่ หลวงพ่อช้าง แล้วก็ อาจารย์เลี้ยงนะครับผม นี่นะครับ ก็อ้างอิงจากนี่นะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าพิธีค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะ ให้ชมกันก่อนนะครับผม ใบรายการผมไม่แน่ใจว่ามีอยู่ในนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม อ่านี้ผมก็ จองมาแบบราคาบวกนะครับผม สำหรับรุ่นนี้จองมาแบบราคาบวก แต่ผมก็จะปล่อยในราคาที่มาตรฐานนะครับผมที่ หาเล่นกันนะครับในทั่วไปนะครับ นะ ราคาผมมาตรฐานเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาชมเหรียญตัวอย่างนะแกะยังไง ขออนุญาตแกะนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ งานหน้ากาก นะครับผมจะเป็นงานหน้ากาก มีลุ้นหน้าทองคำด้วยนะสำหรับ ในรังนี้นะครับมีลุ้นหน้าทองคำด้วยนะ อ่าแต่จะไม่มีทุกรังนะครับผม สร้างแปดร้อยห้าสิบรังนะครับผมแปดร้อยห้าสิบรังนะครับ จะมีเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ ให้ลุ้นอีกทีนะครับผมแต่มีเนื้อเงินแน่นอนในรังมีเนื้อเงินแน่นอนนะครับ มีเนื้อเงินแน่นอนแต่ต้องลุ้นนะครับอย่างเช่นรายการที่หนึ่งเนื้อเงินลงยานะครับก็จะลุ้นหน้าทองคำสิบเก้าเหรียญจะมีแค่สิบเก้าเหรียญรายการที่หนึ่งนะครับรายการที่สองก็จะเหมือนกันเป็นเนื้อเงิน ลงยาก็ลุ้นเหมือนกันนะครับลุ้นแค่สิบเก้าเหรียญ นะครับ มีหน้าทองหน้ากากทองคำนะครับผม บางคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้สนใจตรงนี้เนาะ มีแค่เนื้อเงินบางคนบอกมีแค่เนื้อเงินนะครับมีหน้ากากทองคำด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นสัมมนาคุณนะครับนี่สัมมนาคุณยกลังนะครับผม คล้ายๆว่ากล่องจะไม่เหมือนกันนะกล่องสัมมนาคุณก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม จะไม่เหมือนกล่องลุ้นนะครับผม ต้องขอ ชี้แจงก่อนนะครับผมขอชี้แจงก่อน เดี๋ยวจะ สับสนนะครับผม การันตีเนื้อเงินสี่เหรียญนะทุกคนต้องจำไว้นะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิด อันนี้ก่อนนะครับ เก้าจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมขอดูใบรายการประกอบไปด้วยนะครับผมผมก็ ลืมนะครับผม มาเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลาอ๋อแกะได้เลยนะไม่มีซีลนะครับผม มาดูลุ้นเลขกันมามาลุ้นเลขกันดีกว่า อ่า นี่นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับลงยาแดงนะครับผม จะจัดสร้างพร้อมกับเท่ากับยกลังเลยนะครับผมเท่ากับลังเลยเท่ากับจำนวนลังเลยนะครับผม แปดร้อยห้าสิบลังนะครับอันนี้ก็เท่ากับเหรียญนี้สร้างอยู่แค่แปดร้อย ห้าสิบเหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูลุ้นเลขกันนะครับผมโอ้โห ดูนะครับ รูปเหมือนไม่เหมือนลองดูนะครับผม ผู้สร้างนะครับผมเป็นสองทีมนะครับที่สร้างเหรียญนี้นะครับเป็นทีมสร้าง เอ่อห้าแชะหลวงพ่อพัดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับ เป็นทีมสร้างเหรียญหน้ายักษ์นะครับที่หลายคนทราบกันมานะครับผมที่เอ่อเป็นทีมสร้างหน้ายักษ์กับทีมสร้างห้าแชะหลวงพ่อทอง ห้าแชะหลวงอ่าหลวงพ่อพัดนะครับ ก็ดูเอานะครับผมหลวงพ่อพัดลุ้นละเป็นพันนะครับผม ลุ้นละเป็นพันพันห้าละมั้งนะถ้าเกิดว่าใครได้เล่นอ่าห้าแชะเก้าแชะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับผมก็จะทราบดีว่าราคา แรงขนาดไหนนะครับผมนี่แหละ ทีมเดียวกันนะครับที่สร้างห้าแชะหลวงพ่อทอง นะครับผม แล้วเป็นสองสองทีมนะครับที่มาร่วมกันสร้าง อ่า มาร่วมกันสร้างนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับโอ้โหด้านหลัง เลขนะครับผม สี่สามเจ็ดนะครับผมนี่นะครับดูยันนะครับผม แกะออกมาเลยดีกว่า ขอเปิดเลยนะครับขอเปิดเลยนะครับ ขอเอามาแกะมาดูเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นงานหน้ากากนะโอ้โหถ้าเหรียญจริงถ้าใครได้เห็นเหรียญจริงนะวิบวับเลยนะครับผม นี่นะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะส่องไฟให้นะครับผม อันนี้ให้ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ โอ้โหสวยสวยงดงามนะครับผม ต่อไปเป็น เก้าจุดสอง แล้วกันนะครับผม เก้าจุดสอง มา นี่ โอ้โหเขาลงยาค่อนข้างเนียนมากเลยนะครับทุกคน รายการนี้นะครับผมจะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์ลงยาลายเสือ นะครับผม ลงยาลายเสือนะครับ แปดหนึ่งเก้านะครับผมเลขแปดหนึ่งเก้านะ ให้ดูคร่าวๆเนาะเดี๋ยวผม อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมส่องไฟให้ นะครับ มาดูรายการ สุดฮอตนะรายการสุดฮอตก็คือรายการนี้แหละนะครับผม เป็นเนื้ออะไรมาดูกันนะครับผมปั๊บ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับหน้ากากชุบ ทองคำ โอ้โห นวะหน้ากากชุบทองคำลงยาลายเสือ นะครับผม ชุบทองคำนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมส่องไฟให้นะเดี๋ยวผม อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมส่องไฟให้ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผม อันนี้คือลงลงยาแค่ สีดำนะครับผมเนี่ย ให้ดูดุดันขึ้นนะครับผมให้ดูดุดันนะ เลขครับผม เดี๋ยวขอส่องแป๊บนึงนะครับ สามศูนย์หนึ่งนะครับผม นึกว่าโค้ดสามร้อย สามศูนย์หนึ่งนะครับเป็นหน้ากากชุบทองคำนะครับผมอ่า ให้ดูตัวอย่างแล้วนะครับอันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับผมของจริง ของจริงนะครับผม นี่ ของจริงอยู่ในนี้นะครับผมของจริงอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยว ขอเปิดเลยแล้วกันเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวจะค้าให้ดูนะครับผม ช่องนี้นะครับไม่มีกั๊กนะครับผม มีแต่ให้นะครับผม อ่า เรียกน้ำจิ้มไปแล้วนะครับสามองค์นะโชว์ไปนะครับผม อ่าเป็นรูปเหมือนนะครับผมอ่าเป็นรูปเหมือน เดี๋ยวขอ แกะนะครับผม อ่านี่ อันนี้วัดที่ดวงนะครับผม วัดที่ดวงจริงๆนะครับ นี่ หนึ่งสองสามสี่การันตีเนื้อเงินสี่เหรียญนะครับผมแล้วก็ มีการลุ้นนะครับหน้ากากทองคำนะครับผมอย่างรายการที่หนึ่ง สองสามสี่เนี่ย รายการที่หนึ่งจะทำหน้ากากแค่สิบเก้าเหรียญ รายการที่สอง สิบเก้าเหรียญ รายการที่สามสิบเก้าเหรียญรายการที่สี่สิบเก้าเหรียญเท่านั้นที่ทำหน้ากากทองคำนะครับ จำนวนการสร้างรังอย่างที่ผมบอกไปคือแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบรังนะครับ อ่าก็โอกาสได้ก็ สูงนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครได้ก็ โชคดีไปนะครับ นะปล่อยคืนผมด้วยนะ นะครับ ไม่มีใบรายการนะทุกคน ถ้าเกิดใครจะดูใบรายการนะครับขออ่าขอมาช่องทางแชทเลยเดี๋ยวผมส่งไปให้นะ นี่นะครับเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะ ซึ่งจะไม่มีโอกาสที่จะได้รู้เลยว่าขอบเหรียญเป็นสีอะไรนะครับ ด้านในเป็นอะไรนะครับผม แต่ที่สำคัญนี่คือจุดพีคสุดนี่คือสี่เหรียญนี้เดี๋ยวผมจะทำการคะนะครับผมให้ทุกท่านได้ ดูไปนะครับผมดูดูไปด้วยด้วยกันนะครับผม อ่า อ่าลืมบอกไปนะครับ ลังอ่าร้อยแปดอ่าแปดร้อยห้าสิบลังนะครับจะมีหนึ่งลังนะครับที่มีเหรียญทองคำจานมือหลวงพ่อนะครับผม สร้างแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นเป็นเหรียญทองคำเลยนะครับไม่ใช่ง่ากากไม่ใช่อะไรเลยนะครับผมเป็นเหรียญทองคำเลยนะครับแต่อันนี้ก็ต้องวัดดวงกันสุดๆไปเลยทีเดียวอ่า ก็ต้องวัดดวงนะใครได้ไปก็ขอเอ่อ โชคดีนะครับผมโชคดีเลยนะครับการลงยานะครับผมลงยา ลงยาเกือบหมดเลยนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในการลงยาเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่จะลงน้อยลงมาก ก็อยู่ที่ดวงอีกนะอ่า นี่เลขพร้อมนะครับ เลขพร้อมนะครับผมเดี๋ยวจะ คะอ่า เดี๋ยวจะคะกันนะครับเดี๋ยวจะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอ แกะเนื้อเงินลงก่อนเลยดีกว่าไหม ฮะ แกะลงลงเลยดีกว่าไหม เอ๊ ยังดีกว่า เอายังดีกว่านะ เดี๋ยวขอเอาลงแบบทีละตับทีละตับนะครับผม อ่าเดี๋ยวลงขอลงทีทีละตับเลยนะครับผม เป็นรุ่นที่น่าเก็บรุ่นหนึ่งนะต้องบอกอย่างนี้ อ่ะเหรียญที่หนึ่งนะครับเนื้อเงินเหรียญที่หนึ่ง ลงไปครับผม อ่านี่ ไปต่อครับไป ครับไปครับผม เอาค่ะ ทีมงานคะเลย นี่เหรียญเนื้อเงินเนื้อเงินอยู่ไหนอ่าอยู่นี่อีกสามเหรียญนะ อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าลงครับผม นี่นะ นี่นะครับเนื้อเงินนะครับอ่าดูนะครับ ดูนะครับ อ่าเอาใส่ไป เนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อเงิน เนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อเงินอยู่นี่นะครับเนื้อเงินอยู่นี่อ่าแกะใส่ ดูนะครับอ่าใส่ไปแล้วครับ ใส่ไปแล้วครับเหรียญที่สาม เหรียญที่สามใส่ไปแล้วนะครับ เหรียญที่สี่อยู่ที่มือผมนะ ดูนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับผม อ่าแกะเนื้อเงินใส่หน่อย เหรียญสุดท้ายนะครับลงแล้วนะครับผม ลงเรียบร้อยนะครับ ใส่เลย หมดครับผม ไม่มีนะ ไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการเรียงนะครับผม ไปไปรับชมกันครับ โอเคครับผมก็ คะเนื้อเรียงแล้วก็แปะเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หลงอีกเบอร์หนึ่งอีกแล้วนะครับผมเบอร์ที่ยี่สิบสองนะเดี๋ยวผมจะเขียนติดนะครับนอกนั้นครบหมดนะครับผมยกเว้นยี่สิบสองนะ หมายเลขยี่สิบสองเดี๋ยวขออนุญาตเขียนเพิ่มนะครับผม หมายเลขยี่สิบสองนะครับแหมลืมเขียนได้ไงเนาะ นี่นะทุกคนแปะ โอเคนะครับเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ท่านใดสนใจนะครับผมก็ โทรมา โทรมานะครับผมแล้วก็แอดไลน์มานะครับผม ใครมีไลน์แอดไลน์ใครไม่มีไลน์ก็โทรมานะครับผมจะได้ ชัดเจนนะครับผม ผมขอสงวนสิทธิ์นะครับในการ อ่า คอมเมนต์ นะครับ ด้านล่างนะครับผมผมขอในส่วนตัวผมนะผมจะ ไม่ค่อยตอบราคาในใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับผมไม่ทุกคลิปเลยนะครับจะเรื่องราคาผมจะไม่ขอ ตอบ นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอย่างอื่นนะครับติดต่อช่องทางไหนสามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะ ส่ง ไอ ดี ให้นะครับผมหรือสอบถามอ่าพูดคุยทักทายก็สามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่นะครับยกเว้นถามเรื่องราคานะครับผม ก็ไม่สามารถที่จะ ตอบใต้คลิปได้นะครับแต่คำตอบผมมีอยู่ในไลน์แล้วก็ โทรมานะครับผมผมก็จะสามารถที่จะ พูดคุยนะครับได้อย่างชัดเจนสามารถโทรมาได้เลยนะครับผมผมเป็นคนแบบ ธรรมดาธรรมดานะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไม่กล้าโทรไม่กล้าถามราคานะครับโทรมาเลยนะครับขอให้โทรมาเลยผมชอบนะครับโทรมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่สะดวกโทรแต่มีไลน์แอดไลน์มาเลยนะครับถามมาเลยนะครับถามมาได้เลยนะถามแค่ราคาเฉยๆก็ได้นะครับผม ถามแบบถามราคานะครับผมถามสนุกสนุกอ่า ก็ไม่ต้องไปกดดันนะครับสำหรับช่องนี้นะถ้าเกิดว่าใครเคยเช่าซื้อผมเนี่ยจะรู้ดีนะครับผม อ่า ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะอ่าคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูเหรียญนี้นะครับผมชัดๆนะครับผม นี่ นี่นะครับผม หยุดสามวันพอดีนะครับมีเวลาแพ็คของจัดส่งให้ทุกท่าน นะครับผม พรุ่งนี้เตรียมออกนะครับผมหลายท่านเลยนะครับผมที่ จองกันมา สองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับก่อนที่จะปลุกเสกนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับผมที่สนับสนุนช่องอ้ายพาเพลินนะครับก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจอย่างนี้ไปตลอดด้วยนะครับมีกระดิ่งเห็นไหมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะบางท่านบอกโอ้โหผมเพิ่งมาดูไม่ทันซะแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับอ่านี่นะหมดแล้วหมดเลยนะครับต้องขอบอกนะครับเหรียญหนาสวยอย่างนี้นะครับอย่าพลาดนะครับ เก็บไว้นะครับผมเก็บได้เก็บนะครับผมนักสะสมนะครับ สะสมพระใหม่นะครับสำหรับคนสำหรับสะสมพระใหม่นะ เก็บเลยนะครับผมสักเหรียญสองเหรียญก็ยังดี นะ อ่าถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะไปเต็งราคาก็ อ่าสักห้าเหรียญสิบเหรียญก็ว่ากันไป นะครับผมแต่ไม่แน่นะครับผมไม่แน่ ต้องบอกเลยนะครับ พระนะครับมันจะมีขาขึ้นและขาลง ต้องบอกนี้นะมันจะมีช่วงขึ้นสุดลงสุดและทีนี้มันก็จะขึ้นไปตลอดนะครับผม อ่าราคาพระก็คือเป็นราคาที่ไม่ตายตัวเนาะผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะ ลั่นวาจาไป ลงในไปในคลิปนะครับพอท่านที่มาที่หลังนะครับคลิปลงไว้เป็นปีแล้วนะครับท่านที่มาเพิ่งมานะครับจะมาขอราคานี้มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม อ่าผมก็ลำบากใจมากเลยอ่ะ เออขอราคาเดิมได้ไหมบางทีก็มาแบบเนี้ยนะครับมันทำให้ผมลำบากใจจริงๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาต่อผมขอไม่ตอบนะส่วนมากคนที่ส่วนมากที่มา ที่มาเช่าพระผมไม่ค่อยมีคนต่อหรอกนะครับน้อยคนที่จะมาต่อนะครับ บอกเลยนะครับเช่าช่องผมนี่ผมจะลดให้ผมลดให้เต็มที่เลยนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดใครต่อผมนะผมจะบวก บวกเลยผมนะนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครโอ้โหรู้นิสัยดีนะครับผมคนที่เช่าผมประจำนะครับผมคนที่เช่าผมประจำผมมีจะให้นะครับผม ถ้าเกิดว่าผมรุ่นไหนมีกำไรเยอะผมก็จะมาจับรางวัลนะครับรุ่นไหนผมไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยได้อะไรเลยหรือหามาให้เฉยๆ ก็รุ่นนั้นก็ไม่มีรางวัลนะครับอย่างรุ่นเนี้ยผมก็โดนโดนบวกมา เกือบหมื่น <laughs> นะผมโดนกบผมโดนเกือบหมื่นนะอ่ารุ่นเนี้ยนะครับอันนี้ผมก็มา ก็คือเอามาปล่อยแบบ แบ่งปันกันไปอ่ะนะครับผมมาแบ่งปันกันไป นะอยู่ในราคามาตรฐานนะครับไม่แพงไม่ ไม่แพงไม่ไม่ต่ำเกินไม่แพงเกินนะครับอยู่กำลังพอดีพอดีนะครับอ่าโอเคนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับวันนี้ผมขอจบคลิป การคะเนื้อของ เหรียญรูปเหมือนรุ่นห้าแชะหลวงพ่อทองเพียงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ